นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ที่ลานขายยางบ้านค่ายเสรีนะครับ ครับรถกำลังทยอยเข้ามา ตอนนี้กำลังจัดคิวกันนะครับ
นี่ละตังนี่เราก็จะลากไปขายเองมือแรง น้ำเต็มโถผมเนาะ เอาไปบริจาคเนี่ยเราไปยืนที่แถวไหนเราว่างันน่ะ เนี่ย มาเอาไป
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของลานนะครับ
ยิบหลายเอาหลายยิบหลายเอาหลาย
เก็บเอาเลยกระต้าละด้วยกระต้าละ
นี่กำลังคึกคักนะครับช่วงบ่าย
ไปซื้อขั้นใหม่ขั้นนี้ง่ายกว่านี้แล้วบัด
มาเยอะตอนติดเที่ยงเนี่ยแล้วไม่มีคิวไม่มีอะไรมันก็เลย
เอา อันมื้อนี้อัน คือบ่เอาอันรถที่หลังมา คือใส่รถไถ